ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เวทีสานงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่นะคะ ก็จะจัดขึ้น สองวันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พฤษภาคมนะคะ ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าเนาะว่ากิจกรรมบนเวทีนะคะเขามีอะไรกันบ้างค่ะ
ก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ กับเวทีสานงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยน่าอยู่ ก็จะมีการสร้างความบันเทิงกับทีมสันทนาการ เพื่อสร้างบรรยากาศให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ต่อด้วยปาฐกถานำ นวัตกรรมทางสังคมกับการพัฒนาประเทศ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วะสี
ทางในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ
ใหญ่ ถึงแม้เราจะทำอะไรย่อยๆแต่ต้องเข้าใจทิศทางใหญ่ที่เราจะดำเนินไปในอนาคต ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราทำอะไร
ต่อด้วยการแสดงทัศนะ สสส กับสานงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ และการอภิปราย เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บนฐานของการติดตามประเมินผล หนึ่งทศวรรษของ สสส
ท่านอาจารย์ แต่จะผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มาในอุ๊ยอะไรคะเนี่ย
อ๋อลดลดพุงลดโลกค่ะ
ยังไงคะ ลดพุงลดโลก
ใช่ค่ะ
แล้วลดได้ไหมคะพุง
เอ่อจอใส่แล้วลดค่ะ แต่ถ้าถอดแล้วไม่ลดค่ะ
อันนี้มาจากที่ไหนคะ
อ่าอะไรนะคะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากสำนักสามของโนโมเล็กค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ ต้องคึกคัก ต้องคึกคักค่ะ
นี่ไหนโชว์สเต็ปหน่อยสิ
ต้องคึกคักต้องคึกคักต้องคึกคักอ๋อเลยแล้ว
คึกคักแน่นอนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าอันนี้มาจากภาคีที่ไหนคะ
โคราชค่ะ
มาจากโคราชนะคะเมื่อสักครู่นี้มาอ่าช่วงพิธีเปิดทันไหมคะ
ค่ะ ทันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมของเราบนเวทีสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับอ่าเวทีนี้ค่ะ
ชอบในการออกกำลังกาย
อ๋อชอบในการออกกำลังกายใช่ไหมคะแปลว่าชอบเต้นแอโรบิก
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ บนเวทีนะคะก็จะมีการโชว์สเต็ปการเต้นนะคะ ขอสักท่าได้ไหมคะ ได้ไหมไหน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 ลองดูสิคะ ถ้าออกกำลังกายไหนคนไทยคึกคักยังไงคะ
ไม่ทัน
อ่าโอ้โห ถูกต้องค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะคุณพี่คะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเปิดงานนะคะกับในเวทีสานงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมของแต่ละห้องย่อย ซึ่งเราก็จะทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในแต่ละประเด็นนั่นเองค่ะ